คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการปูแผ่นกระเบื้องยางนะคะ ในส่วนที่เป็นระเบียงของบ้านค่ะ ระเบียงบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะยื่นออกไปสองเมตรนะคะ ส่วนตัวแผ่นกระเบื้องยางนะคะ ก็จะมีความยาวแผ่นละ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ การปูแผ่นกระเบื้องยางของเรานะคะ สองแผ่นแรกเราก็จะปูเต็มแผ่นนะคะ ส่วนแผ่นสุดท้ายเศษที่เหลือนะคะ เราก็จะตัด เศษนะคะมาปูให้เต็มค่ะ ตัวกระเบื้องยางชนิดนี้นะคะ จะเป็นกระเบื้องยางแบบที่ไม่มีกาวในตัวนะคะ ก็จะต้องทากาวที่พื้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะแปะแผ่นกระเบื้องยางลงไปค่ะ ขั้นตอนการตัดแผ่นกระเบื้องยางนะคะ ก็ตัดไม่ยากค่ะ เราก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะคะ ตัดตามความยาวที่เราต้องการค่ะ แล้วก็หักพับเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะคะ กรีดให้ขาดแบบนี้ค่ะ สำหรับกระเบื้องสีนี้ลายนี้นะคะ เป็นสีไม้แจ่มจันทร์ค่ะ แม่น้องซันก็ซื้อมาจากไทยวัสดุนะคะ ราคาต่อกล่องนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทค่ะ เฉลี่ยกล่องนึงนะคะ ก็จะมี อ่า หรือว่าปูได้ประมาณ สามจุดสองสาม ตารางเมตรนะคะ ก็เฉลี่ยอยู่ อ่า ตารางเมตรละ สองร้อย กว่าบาทค่ะ สำหรับ อ่า ค่าแผ่นกระเบื้องยางนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะค่าแผ่นนะคะ ไม่รวมค่าแรงในการปูแล้วก็ค่ากาวด้วยค่ะ ค่ากาวนะคะ ก็ซื้อแยกมาต่างหากค่ะ เป็นกาวนะคะ กระปุกปุกละประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทค่ะ ในส่วนขั้นตอนการทากาวนะคะ เราก็จะใช้เกรียงนะคะ ในการตักกาวทานะคะ ให้ทั่วบริเวณที่เราจะติดค่ะ สำหรับเนื้อกาวนะคะ เราทาใหม่ๆก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆนะคะ อ่า ก็จะมี เอฟ ซี นะคะ แนะนำมาค่ะ บอกทีมงานแม่น้องซันว่าต้องรอให้ กาวนะคะ เปลี่ยนเป็นสีใสก่อนค่ะ แต่ว่าในคลิปนะคะ แม่น้องซันอาจจะปูเร็วไปหน่อยค่ะ กาวยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ ทำให้เรามองเห็นครีมของ กาวนะคะ ล้นออกมาทำให้ต้องได้เช็ดค่ะ เมื่อน้องแม่น้องซันนะคะ ได้รับฟังความคิดเห็นจากทางบ้านที่แนะนำมาแล้วนะคะ เราก็มาแก้ไขปรับปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะต้องทากาวไปก่อน แล้วก็ รอให้กาวนะคะ เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีใสก่อนที่เราจะปูกระเบื้องยางทับค่ะ สำหรับพื้นที่ระเบียงบ้านหลังนี้นะคะ ที่ ใช้พื้นที่ในการปูกระเบื้องยางทั้งหมด ห้าสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ใช้กระเบื้องยางทั้งหมด สิบแปด กล่องนะคะ สำหรับใครที่จะติดตั้งกระเบื้องยางแบบนี้นะคะ แม่น้องซันบอกเลยว่าปูง่ายนะคะ ปูไม่ยากค่ะ ผู้หญิงเราก็สามารถทำได้นะคะ สำหรับพื้นที่เป็นกระเบื้องเดิมหรือว่าแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบนี้นะคะ สามารถที่จะทำความสะอาดแล้วก็ติดตั้งได้เลยค่ะ สำหรับค่าแรงนะคะ ก็จะมีหลายๆท่านถามว่าค่าแรงในการปูกระเบื้องยางแบบนี้คิดตารางเมตรละเท่าไหร่นะคะอ่าก็จะมีหลากหลายราคาค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นที่มากพื้นที่น้อยนะคะ โดยอ่าเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละหนึ่งร้อยถึงอ่าหนึ่งร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วแต่ว่าพื้นที่อ่าไกลๆนะคะ ก็มีค่าน้ำมกน้ำมันรถของช่างนะคะ พื้นที่น้อยก็อาจจะต้องบวกเพิ่มค่ะ พื้นที่เยอะก็เฉลี่ยกันไปนะคะ อยู่ประมาณตารางเมตรละหนึ่งร้อยกว่าบาทค่ะสำหรับค่าแรงการปูกระเบื้องยางค่ะ สำหรับพื้นที่ในการปูกระเบื้องยางนะคะ ควร หรือว่าเหมาะที่จะปูในห้องมากกว่านะคะ ในส่วนที่ไม่โดนแดดโดนฝนค่ะ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้โดนแดดโดนฝนเต็มๆนะคะ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านไม่ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดอนาคตมีปัญหาการร่อน หรือว่าหดตัวของกระเบื้องยาง เจ้าของบ้านก็อาจจะปูทับหรือว่าเปลี่ยนแก้ไขลายใหม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการปูกระเบื้องยางคร่าวๆของทีมงานแม่น้องซันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ